รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี พระเถรานุเถระคือวันนี้เราจะต้อง ทำ เพื่อโปรด โยมบิดามารดา ถือว่าเป็นการ แสดงความกตัญญูกตเวทิตา และเป็นการแสดงถึงภูมิความรู้ที่น้องสามเณรได้ศึกษาทั้งหมด ให้เห็นว่าเราได้ศึกษาแล้วเข้าใจอะไรบ้างนะ เพราะในลำดับต่อไป ก็จะได้ แจ้ง ให้สามเณรเพื่อเตรียมตัวนะสามเณรรูปแรกที่จะขึ้นแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้คือสามเณรน้ำต้นนะนั้นขอ เริ่มพิธีการโดยให้ โยมพ่อและโยมแม่ของสามเณรน้ำต้นนั้นได้อัญเชิญคัมภีร์และอัญเชิญเทียนส่องธรรมมาที่บริเวณธรรมาสน์ด้านหน้า ขอเจริญพร
คือการเทศน์เนี่ย เทศเยอะแล้วก็จริง แต่คราวนี้เป็นเทศแบบเต็มรูปแบบ ก็คือมีพิธีการครบหมด แล้วคราวนี้นันใช้อุปกรณ์ด้วย แต่ของผมเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์แค่เป็นภาพวาด แต่ของคนอื่นเขาก็อาจจะใช้เป็น เทียนบ้างอะไรบ้าง เช่นของพี่ภูเนี่ยก็ใช้เทียน แต่อาจจะสมมุติ แต่อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปภาพ เพราะพอใช้เทียนเนี่ยจะมีความเสี่ยงเรื่องถ้าเกิดเทียนล้ม ก็จะอาจจะไฟไหม้ ก็จะกลัวเรื่องพวกนี้ พุทธสุภาษิตที่ยกไว้เบื้องต้น แปลความว่า เปลวไฟที่ถูกกำหนด ลมพัด ดับวูบไปย่อมกำหนดนับไม่ได้ฉันใด ผู้รู้พ้นไปแล้วจากไญยกาม ย่อมกำหนดนับไม่ได้ฉันนั้น หมายความว่า ในเปลวไฟทั้งหมดที่โลกนี้มี ที่มีจำนวนมากมาย หากดับไปเปลวหนึ่ง อาจจะเป็นเปลวเล็กๆ หรือเปลวใหญ่ ย่อมอาจจะมีคนรู้น้อยหรือรู้มาก ซึ่งก็ไม่สามารถกำหนดนับได้ว่ามันจะดับไปเท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่ เช่นเดียวกับคน เราถ้า ในวันๆมีคนตายมากมาย อยู่ที่ว่าคนนั้นเขาทำอะไรไว้ให้กับโลกบ้าง ถ้าเขาเป็นคนดี เขาก็จะเหมือนเปลวไฟกองใหญ่ที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง เป็นเพชรน้ำงามของประเทศชาติ เมื่อดับสูญไปก็จะมีคนจดจำในทางที่ดี แล้วเขาก็จะดังไปทั่ว จนจดจำมาถึงปัจจุบัน อย่างเช่น บุรพากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ที่ช่วยกอบกู้เอกราชของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน แต่กลับกันถ้าเกิดเขาทำชั่วไว้ ถ้าทำชั่วน้อย เขาก็จะไม่ถูกจดจำ แต่ถ้าทำชั่วมาก เขาจะถูกจดจำในฐานะที่เป็นคนเลว คนชั่ว ซึ่งโลกจะไม่ต้องการ ทำให้ประเทศนั้นเสื่อมโทรม ซึ่งต้องการคนดีที่จะมา เสริมต่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นอาตมาภาพจึงอยากให้ทุกท่าน ทำตัวเป็นคนดี เมื่อเสียชีวิตไป จะมีแต่คนจดจำในฐานะที่ดี ถึงแม้จะดีมากหรือดีน้อย ทำดีโดยที่ไม่หวังผล ทำดีแบบที่ไม่มีคนรู้ ยังไง ถึงทำดีแล้วไม่มีคนรู้ ก็ยังมีคนหนึ่งที่รู้ นั่นก็คือตัวเราเอง วันหนึ่ง เมื่อเราทำความดีไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง คนหลายคนก็จะมาดูเองว่าคนนี้เขาทำดีอะไรบ้าง สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนดังที่ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง การแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
ก็รู้สึกปลื้มปิติอะค่ะว่าเห็นเขาทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเขาทำได้เพราะว่าเป็นการเทศสดไม่ได้อ่านจากกระดาษนะคะแล้วก็เนื้อหาที่เขาเขียนหรือแต่งขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างกินใจอะค่ะเกินคาดไปเยอะค่ะ
ก็ดีครับก็รู้ความรู้สึกว่าก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เณรเขาเข้าใจในหลักธรรมะมากขึ้น
ก็ขออนุโมทนาบุญกับสามเณรน้ำต้นนะที่ท่านได้ฟังไปแล้วนั้นเป็นพระธรรมเทศนาที่สามเณรน้ำต้นได้แต่งขึ้นมาเองนะเรียกว่าเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาแบบปากเปล่านะปากเปล่าก็คือเลือกภาษิตที่ตนเองชอบนะตั้งภาษิตขึ้นมาแล้วก็ปรับจากการอ่านพระคัมภีร์มาเป็นการเล่าด้วยปากเปล่านะก็ถือว่าเล่าได้สั้นกระชับประทับใจตามเวลาที่กำหนดไว้ให้นะสามเณรรูปต่อไปให้เตรียมตัวก็คือสามเณรมักนะสามเณรมักจะขึ้นเทศในลำดับต่อไป
เตรียมของเตรียมว่าเราจะเทศน์ยังไงบ้างครับ ไม่ตื่นเต้นครับ
เป็นสัญลักษณ์แห่งการอาราธนานิมนต์ครับนิมนต์สามเณรมักขึ้นแสดงธรรมครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัพยาปัชชังสุขังโลเก ณ บัดนี้อาตมาภาพสามเณรมาร์คก่อเกียรติมานะ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาแก่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ที่นี้และทางบ้าน ขอให้ญาติโยมได้ตั้งใจรับฟังพระธรรมเทศนาตามลำดับไป ซึ่งพุทธศาสนาสุภาษิต ที่ ยกไว้เบื้องต้นแปลความว่า ความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก ซึ่ง การที่เราเบียดเบียนนั้น ก็ทำให้ผู้อื่นเกิดทุกข์ เกิดทุกข์ ก็จะทำให้โกรธ ถ้าเกิด โกรธแล้วก็อาจจะเกิดการเบียดเบียนกลับไปกลับมา จากตอนแรกที่การเบียดเบียนแค่ครั้งเดียว จะเพิ่มเบียดเบียนไปเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่หย่อน จนกว่าจะมีใครให้อภัย ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่เบียดเบียนกัน ก็จะเป็นสุข เช่น ถ้าเราไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ไปทำให้คนผู้อื่นมีความทุกข์ แล้ว ทำให้ผู้อื่นมีความสุข เราก็จะมีความสุขตาม เหมือนกับว่า เรา ไปทำร้ายใคร ผู้อื่นเป็นทุกข์ เรา โดนผู้อื่นทำร้ายกลับ เราก็เป็นทุกข์ ถ้าเราไม่อยากเกิดทุกข์ เราก็ไม่ควรที่จะไปเบียดเบียนใคร เราเบียดเบียน โลกก็จะเหมือนกับว่า มีแต่คนที่มีความทุกข์ เหมือนกับมีไฟอยู่ที่โลก
ครับ
ก็จะทำให้ไม่มีความสุข แล้วก็
ครับ
ในระหว่างที่มีความสุข
ยกไปตรงหน้าอกนะ
แล้วมีคนที่มาเบียดเบียนเรา ก็จะกลายเป็นความทุกข์ที่จะทำให้ เรา มีความทุกข์ ถ้าเกิดเราถูกเบียดเบียน แล้วก็ ถ้าเกิดทำไปนานๆอาจจะเจ็บไข้หรือตายได้ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราเบียดเบียนใคร ก็จะเกิดความทุกข์ ความทุกข์ก็เหมือนกับว่าเป็นไฟ ไฟร้อนแรงมากที่ อาจจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุมากมายยิ่งกว่าการไฟไหม้ซะอีก เพราะว่า ถ้าเกิดเราโกรธก็เหมือนกับไฟ ถ้าเกิดไฟไหม้ก็ ไฟไหม้ แต่ถ้าเกิดโกรธหรือมีความทุกข์จะยิ่งกว่าไฟไหม้ เพราะว่าเราอาจจะไปฆ่าใคร หรือไปทำให้บ้านอื่นไฟไหม้ หรือทำให้ผู้ที่มาทำให้เรามีความทุกข์ไฟไหม้ หรือทำให้ผู้ที่อื่นมีความทุกข์เจ็บปวดครับ การแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการเช่นนี้แล
ก็ดีใจนะคะเพราะว่า เขาเตรียมมาเยอะพอสมควรแต่พอถึงตอนเทศอาจจะตื่นเต้นนิดนึงเห็นแม่แอบเห็นรูปที่เขาวาดอะค่ะอย่างเช่นความโกรธเป็นไฟ มีการเจ็บการตายอะไรของเขาที่เขาเขียนมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คิดว่าลูกก็ได้อะไรจากการที่มาบวชในครั้งนี้ได้เข้าใจ ชีวิตได้เข้าใจธรรมะ หลายๆอย่างอะค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะที่ต้องเทศน์นะก็ไม่เคยเทศน์กับแบบคนเยอะๆแบบนี้มาก่อนนะเพราะผมเทศน์แค่ครั้งเดียวครับผม ก็ให้เอาอุปกรณ์มาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ แล้วก็เตรียมเอาไว้ สิ่งของจากธรรมชาติแต่ผมเตรียมไว้แล้วครับ แต่ไม่มีกระดาษนะมันอยู่ในนี้ ธรรมที่อาตมามาแสดงในวันนี้นั้น คือ สิ่งไม่มีตัวตนทั้งหลาย อย่างเช่นชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนแท่งเทียนที่มีไฟอยู่ ชีวิตเราได้ทั้งดับทั้งจุดใหม่ได้ หรือดับหรือจุดใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ และแท่งเทียนเปรียบเสมือน ช่วงเวลาแต่ละ อย่างที่เราทำมา เมื่อไส้เทียนหมด เวลาที่เหลือก็ไม่มีอีกแล้ว สิ่งที่ทำคือ ไฟในจิตใจ ถ้าเราดับไฟนั้นลงได้ คือการละกิเลสหรือตัณหาหรือความทุกข์ต่างๆ กิเลสนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่เราไปหยิบมันมาต่างหาก
วันนี้เห็นลูกเลือกหัวข้อนี้ดีมากอะค่ะ มันเป็นหัวข้อง่ายๆ แต่ทุกคนควรจะมีในชีวิตของตัวเอง ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเรานะคะ ทุกๆคน นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำใจได้นะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่สงบนะคะ ในส่วนนั้นค่ะ ในจุดนั้นเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ทุกคนจะต้องมี และถ้าเกิดมีแล้วจิตใจเราก็จะสงบสุขนะคะค่ะ
สำหรับโยมพ่อนะครับที่เห็นสามเณรเปรมขึ้นเทศในวันนี้นะครับ จากเดิมที่เคยเห็นเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับ พูดจาเฮฮาคือจะถามอะไรเนี่ยไม่เคยได้คำตอบที่เป็นสาระจากสามเณรเปรมเลยเวลาอยู่ในเรื่องปกติธรรมดาที่ผ่านมาครับแต่วันนี้นะครับ หลังจากเข้ามา บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนและได้รับการฝึกฝนจากพระอาจารย์นะครับ การพูดนะครับแล้วก็การใช้สำเนียงเสียงการเรียบเรียงความของสามเณรเปรมเปลี่ยนไปเยอะนะครับจากเดิมที่ไม่เคยพูดมีสาระหรือมีเหตุมีผลต่อเนื่องกัน วันนี้ลักษณะพูดถ้าดูแล้ว เหมือนพูดเหมือนพระ เทศสั่งสอนโยมเลยวันนี้ซึ่งดูเปลี่ยนไปนะครับการพูดจานี้เริ่มรู้จักโยงเหตุโยงผลในการที่จะ โน้มน้าวเรื่องในการอธิบายการพูดก็พูดช้าลงไม่พูดเร็วนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนสามารถรับฟังได้ทันนะครับแล้วก็ถึงแม้จะเป็นหัวข้อเล็กๆสั้นๆ แต่ก็ถือว่า เขาเรียกว่า พูดเรียบเรียงประโยชน์เรียงความได้ดีเปลี่ยนไปเยอะนะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการมา บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้นะครับ ทำให้ตัวสามเณรเองเปลี่ยนไปเยอะซึ่งอาจจะส่งผลให้กับการเรียนกับสมาธิของเขาดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะขอบคุณโครงการนี้นะครับที่ทำให้ สามเณรตัวเล็กคนหนึ่งนะครับเปลี่ยนแปลงไปนะครับในทางที่ดีขึ้นทั้งการเรียนในทางธรรมและในทางโลกครับผม
ก็ หาสุภาษิตมาแล้วก็ แต่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตื่นเต้นครับ ก็ ต้องมั่นใจครับ คนที่สร้างแต่ความดีคือบุญกุศล ย่อมเป็นคนรอบคอบ มีสติสัมปชัญญะ มีปัญญาในการครอบครองตนและ ครอบเรือนอย่างมีความสุข บุคคลภายนอก แม้ โจรก็ไม่สามารถขโมยไปได้ เพราะ บุญกุศลเป็นของ เฉพาะตน
อ๋อหลังจาก ที่ได้ฟังลูกชายทั้งสองเทศแล้วนะคะก็รู้สึก ดีใจค่ะที่เขาแบบว่ามีความกล้าแล้วก็แบบว่า ยังไงอะเทศ แบบว่า ออกมาด้วยใจจริงอะค่ะ
เดี๋ยวตอนที่ช่วงบ่ายจะเทศน์ครับก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่า ผมต้องอธิบายโดยที่แบบไม่ใช่สมุดแล้วก็อาจจะมีคำผิดพลาดอะไรก็ได้แล้วผมอาจจะแบบลืมพุทธสุภาษิตก็ได้ก็คือต้องใช้ความจำอย่างมากเลยอะครับที่ต้องใช้แล้วก็อย่างก็คือต้องเอาของสิ่งของมาเปรียบเทียบด้วยเช่นดอกไม้ใบไม้อย่างเงี้ยมาเปรียบเทียบสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับก็คือว่ายากมากๆครับ ก็สำหรับการเทศน์นี้ครับผมก็จะทำให้ดีสุดให้โปรดพ่อแม่นะครับก็คือการเทศน์ก็คือเหมือนกับแสดงธรรมให้กับผู้อื่นก็เหมือนกับได้บุญเราก็ได้บุญด้วยความสุขก็เหมือนกับเป็นคำบุญที่เราได้ทำมาบุญคือความสุขและเราก็ต้องส่งความสุขให้กับเขาครับขอบคุณครับ การคบคนบัณฑิตนั้นเป็นการเหมือนกับไฟดวงหนึ่งที่ว่างเปล่าที่ถูกคน ที่ไม่มีใครแต่ถ้าอีกไฟดวงหนึ่งจุดไฟอยู่ ไฟดวงนั้นก็จะมีไฟที่ส่องสว่างให้นำทางไปได้ เหมือนไฟธูปนี้ นี่คือเทียนที่มีความทุกข์มีความโศกมีความเศร้า ที่ต้องสว่างจากผู้ดีผู้บัณฑิต นี่คือนิพพาน เราต้องทำให้ตัวเองดีที่สุด เด่นที่สุดหนึ่งดีที่สุดประเสริฐที่สุด เป็นสิ่งเดียวในโลกถึงจะได้นิพพานนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า
ก็รู้สึกว่าสามเณรภูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะว่า สิ่งที่เขาเจอในการ โดนสั่งสอนในเวลา1 เดือนที่ผ่านมาทำให้เขารู้ว่าการที่จะต้องคบคนเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร ถ้าเรา คบคนที่ไม่ดี ก็จะทำให้เรามีสิ่งที่ไม่ดีติดตัว แล้วเขาก็แสดงธรรมเทศนาบอกว่า คนเราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ดีและใสอยู่แล้ว ถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีติดตัวบ้าง ก็จะทำให้เขาสลัดออกได้ยาก คุณแม่ว่าไงครับคุณแม่
ก็วันนี้ที่ทางเทศนาหมายถึงว่าเณรเนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำใสๆนะคะ มีสิ่งต่างๆเข้ามามากมายทำให้เรา จิตใจบางครั้งของเราก็ขุ่นมัว เกิดจากการคบเพื่อน หรือการสังคมณปัจจุบันที่มีแต่ภัยรอบตัวสามเณรอยากให้ทุกคนรู้ว่าในเมื่อเรานำมันเข้ามาแล้ว การที่เราจะให้น้ำกลับไปใสอีกเนี่ยมันต้องใช้เวลา ดังนั้นความชั่วเข้ามาง่าย ความดีทำยากค่ะ ค่ะ ก็คือวันนี้ก็ถือว่าประทับใจสามเณรที่ได้กระทำ เทศนาในวันนี้ค่ะ
สามเณรพระแก้ว
ภาษิตคนโบราณ อย่าอยู่อย่างกาฝาก อย่าจากอย่างเรือจร อยู่ให้เขารัก จากให้เขาคิดถึง อยู่ให้มีไฟ ไปให้มีเพื่อน อาตมาภาพขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ งดเว้นจากอบายมุขทั้งปวง รักษาศีลห้า เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และสันติสุขของประเทศชาติ ตลอดกาลนาน เจริญพร
จากการจัดตั้งหมู่บ้านรักษาศีลห้าในดำริของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ในทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อสร้างความสามัคคี ประโยชน์สุขของประชาชน และสร้างความปรองดองสมานฉันท์แก่คนในประเทศ ดังนั้น กรมการศาสนาจึงนำมิติทางศาสนามาคืนความสุข ความสามัคคีปรองดอง และสมานฉันท์ของคนในชาติ ซึ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้ยกย่องชุมชนวัดวาปีสุทธาวาส อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า ชาวประชาเป็นสุข ซึ่งชุมชนแห่งนี้มีความสามัคคีปรองดองกัน เมื่อจัดกิจกรรมใดๆ ชาวบ้านก็จะมาร่วมแรงร่วมใจกันทำ โดยมีวัดวาปีสุทธาวาส ศาสนสถานลานธรรมลานวิถีไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ทั้งเรื่องการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และการส่งเสริมประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น วัดวาปีสุทธาวาส เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับชาติพันธุ์ 8 ชาติพันธุ์ของจังหวัดราชบุรี และได้เปิดที่วัดเป็นบ้านเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปราชญ์ชาวบ้านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และสอนวิธีการสานตะกร้าพลาสติกให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชน ทำให้ได้ความรู้ทั้งเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัว และการสานตะกร้าพลาสติก ทุกปีชุมชนรอบวัดวาปีสุทธาวาสจะมีประเพณีการถวายผ้าป่าข้าวเปลือก ซึ่งเป็นประเพณีประจำปีที่ได้สืบทอดกันมาช้านาน โดยชาวบ้านจะร่วมกันนำข้าวเปลือกที่ได้จากผลผลิตของตนเอง ดอกไม้ ธูปเทียน มาถวายที่วัด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ นอกจากนี้ วัดวาปีสุทธาวาสยังขยายเครือข่ายหมู่บ้านรักษาศีลห้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง โดยส่งเสริมให้หมู่บ้านทำเนียบ จัดกิจกรรมส่งเสริมการดูแลสุขภาพให้กับชาวบ้านตามหลักวิถีพุทธ โดยมีการออกกำลังกาย สวดมนต์ไหว้พระ และเทศนาธรรมเรื่องศีลห้าอย่างต่อเนื่อง นับได้ว่าหมู่บ้านทำเนียบมีการประสานเชื่อมโยง ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน โดยการจัดกิจกรรมทางศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมของท้องถิ่น เช่นเดียวกับชุมชนรอบวัดวาปีสุทธาวาส ซึ่งตรงตามนโยบายของกรมการศาสนาที่ต้องการเร่งดำเนินการขยายผลไปสู่หมู่บ้านอื่นๆต่อไป ขอเชิญร่วมใส่บาตรสามเณรรากแก้วศาสนทายาทบวร ได้ทุกวัน เวลา 7 นาฬิกา ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษก โทรศัพท์ 027197676
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ